สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ แม่น้อยก็ได้รับพัสดุนะคะ จากคุณแม่ส้มนะคะ คุณแม่ส้มเมตตาแม่น้อยนะคะ ซื้อพัดลมไอเย็นให้กับแม่น้อยนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณแม่ส้มมากๆนะคะ ขอให้แม่ส้มค่ะเฮงๆปังๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ แม่ส้มนะคะ ท่านคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมความมุ่งมา่ปรารถนาในทุกๆเรื่องนะคะ สาธุสาธุค่ะค่ะ วันนี้แม่น้อยก็มีงานที่ไปรับไก่อีกแล้วนะคะ พอมีรายได้ไว้ซื้อกับข้าวบ้างอย่างนี้นะคะ แล้วก็ซื้อ อาหารหรือว่าอะไรที่มันขาดเหลือให้กับเด็กๆบ้านสามบุญนะคะเนี่ยค่ะ ไปรับจ้างเขามานะคะ วันนี้ค่ะ พอมาถึงบ้านนะคะ ฝนก็ตกนะคะ ฝนก็ตกลมแรงฟ้าร้องนะคะ มาถึงตอนนี้ก็ไฟดับนะคะ ไฟก็ดับค่ะ ก็ได้แต่นั่งรอคอยไฟมานะคะ แล้วก็ เข้าไปเล่นกับเด็กๆค่ะ เข้าไปเล่นกับเด็กๆ แล้วให้อาหารกับเด็กๆบ้าน สามบุญนะคะ เด็กๆก็กินอาหาร โชคดีที่อากาศ เย็นสบายนะคะ เพราะว่าฝนตกใหม่ๆนะคะ เด็กๆก็เลยไม่ร้อนนะคะ ถ้าเป็นอย่างเมื่อวานนี้โอ้โหหมดน้ำแข็งวันละเกือบ20 บาทเลยนะคะ ซื้อให้กับเด็กๆค่ะ เกือบ20 บาทเลยนะคะ วันนี้ก็ อากาศดีนะคะ เย็นสบายนะคะเนี่ยค่ะ เด็กๆก็กินอาหารเที่ยงกันแล้วค่ะ ดูค่ะ ก็ดูแลเด็กๆไปนะคะ ฝนก็เริ่ม หยุดแล้วค่ะ อากาศเริ่มดีแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนเย็นก็กินแล้วก็จะได้นอนหลับพักผ่อนกันนะคะ เดี๋ยวอันนี้เป็นพี่บุญทวีนะคะ พี่บุญทวีค่ะ กินอิ่มแล้ว พี่บุญทวีก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อ้วนตุ้ยนุ้ยอยู่นี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ อ้วนอย่างกับบุญชูก็อ้วนเหมือนกันนะคะ อ้วนเหมือนกันค่ะ กินเก่งนะคะ กินเก่งค่ะ ขนาดแม่น้อยก็ให้อาหารลดลงแล้วนะคะ แต่เด็กๆเขา บอกว่าสุขภาพดีนะคะ กินนิดเดียวเขาก็ ร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ เนี่ยค่ะ เด็กๆน้องบุญเติมกับน้องบุญตาก็ อยู่ในกรงให้กินอาหารในกรงนะคะ อันนี้จะเป็นน้องบุญวาดนะคะ น้องบุญวาดของเราค่ะ เด็กที่แบบ เรียบร้อยมากค่ะ น้องบุญวาดค่ะ เรียบร้อยมาก อันนี้เป็นพี่บุญชูนะคะนี่ค่ะ พี่บุญชูนะคะ ลงมากินแล้วค่ะ พี่บุญชูค่ะ ตัวไหนที่ยังไม่กินเขาก็แม่น้อยก็ทยอยให้ลงมากินนะคะ ก็มีอาหารหลงเหลือไว้เขาก็ค่อยมากินกันอย่างนี้นะคะ เมื่อกี้โหเสียงฝนตกฟ้าร้องนี่อย่างน่ากลัวเลยนะคะ น่ากลัวเลยค่ะ ดีที่แม่ก็อยู่กับเด็กๆด้วยนะคะ แม่น้อยก็อยู่กับเด็กๆด้วยค่ะ หลังจากเนี่ยค่ะ หลังจากที่ฝนหยุดแล้วก็เขาก็จะมาเนี่ยแหละค่ะ มาดูบรรยากาศข้างบนนะคะ มาชมเสียงนก นกก็บินมาจับต้นไม้นะคะ เด็กๆก็ขึ้นมาดูกันข้างบนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นพี่บุญหนุนนะคะ พี่บุญหนุนค่ะ ลูกของแม่เหมียวนะคะ ลูกของแม่เหมียวค่ะ ลูกของแม่เหมียวก็จะมีทั้งหมด5ตัวนะคะ บุญหนุนทั้งหมด5ตัวนะคะ ค่ะ เด็กๆก็อยู่ครบกันทุกตัวค่ะ สำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ